อกหักทั้งเอเชีย ต้นสังกัดประกาศข่าวเดตสามีแห่งชาติกับสาวปริศนานอกวงการ ต้อนรับวันจันทร์ที่ทำเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกันเลยค่ะ เพราะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม มีรายงานว่านักแสดงชายสามีแห่งชาติอย่าง ซงจุงกิกำลังออกเดทกับสาวนอกวงการบันเทิง และต่อมาในเช้าวันนั้นเอเจนซี่ของเขาก็ยืนยันว่าเขากำลังคบหาดูใจกัน นักแสดงซงจุงกิกำลังกับผู้หญิงคนนั้นกำลังมีความรู้สึกเชิงบวกต้นสังกัดกล่าว เราหวังว่าคุณจะมองความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างอบอุ่น พวกเขากล่าวเพิ่มเติมว่าเราขอความเข้าใจจากคุณเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเราไม่สามารถยืนยันข้อมูลใดๆ ได้นอกเหนือจากความจริงที่ว่าพวกเขากำลังออกเดทกัน และเราจะขอบคุณหากคุณละเว้นจากการเผยแพร่รายงานที่คาดเดาหรือไม่ได้รับการยืนยันใดๆ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่